สวัสดีค่ะโค้ชแอนจาก Healthy Free Style นะคะ วันนี้นะคะวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ เป็นวันหยุดของหลายหลายคนนะคะ มีใครนะคะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างก็ขอให้มีความสุขนะคะ สนุกกับการได้ผ่อนคลายนะคะ ไม่ว่าจะอยู่กับเพื่อนกับคนรู้จักกับคนรักหรือกับครอบครัวนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆเลยนะคะ ในวันนี้นะคะคลิปนี้เนี่ยโค้ชแอนอยากจะออกมานะคะ ให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่อาจจะกำลังเผชิญนะคะ ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญเรื่องเล็กเรื่องกลางเรื่องใหญ่ขนาดไหนนะคะ ก็อยากจะออกมาให้สตินะคะ เพราะว่าการที่เรามีสตินะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นช่องทางมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะมีปัญหานะคะแล้วก็มุ่งมั่นโฟกัสอยู่กับปัญหาของเราเนี่ยมันจะทำให้ปัญหาของเราที่ตอนแรกมันเล็กนิดเดียวเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสติแล้วค่อยๆแยกแยะนะคะ ดูว่าอะไรคือสาเหตุ อะไรเป็นช่องทางที่จะทำให้เราเนี่ยไปต่อได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการมีสติแล้วนะคะ การผ่อนคลายนะคะ อย่างเช่นในวันหยุดบางทีเนี่ยหลายหลายคนนะคะ ตัวโค้ชแอนก็เคยเป็นนะคะ พอมีปัญหาก็จะอยู่กับปัญหานะนั่งคิดแก้ปัญหาทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ สุดท้ายสมองเราเนี่ยพอมันไม่ได้ผ่อนคลายนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่มีช่องทาง มันตื้อไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็อยากจะมาให้คำแนะนำนะคะสำหรับคนที่ไม่ว่าตอนนี้คุณจะกำลังเผชิญเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลองผ่อนคลายนะคะ ลองหาที่ผ่อนคลาย ออกไปฟังเสียงน้ำตกนะคะ หรือฟังเพลงนะคะ ตอนนี้โค้ชแอนก็มีเพลงนะคะ เป็นที่เขาเรียกว่าที่ผ่อนคลายนะคะ คือต้องเรียกว่าคือขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าการที่เราได้ฟังเพลงนะคะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีจิตใจที่แบบอ่อนโยนขึ้นนะคะ ก็ลองดูว่าคุณสามารถจะหาช่องทางอะไรในการที่จะผ่อนคลายให้กับตัวเองได้บ้าง เมื่อเราผ่อนคลายร่างกายไม่เครียดมาก สมองจะเริ่มสดใสแล้วก็เขาเรียกอะไรมีความคิดมีช่องทางมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่กับปัญหาปัญหาปัญหาโดยที่เราไม่มีพักเบรกของร่างกายเลยเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นช่องทางได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ออกมานะคะ อยากให้ทุกคนนะคะได้ผ่อนคลายนะคะ วันหยุดนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็ได้ พอเราผ่อนคลายสมองเปิดสมองสดใสแล้ว ค่อยกลับมาโฟกัสหาช่องทางในการแก้ปัญหาต่อไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะหรือวันต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นวันไหนถ้าเราเกิดมีความเขาเรียกอะไรนะมีความสุขในชีวิตมันก็ทำให้เราเนี่ยสดชื่นสดใสนะคะ แล้วก็ไปต่อได้นะคะ มีความสุขอยู่กับในสิ่งที่เราเป็นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะคะ แค่จิตใจเรารู้สึกดีก็พอแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะคุณแอนก็จะออกมาให้กำลังใจมาให้พลังกับทุกๆคนอีกนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ